ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณณัฏฐพลประจวบนะครับ สั่งกันมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ อินหนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับขว้างแรง
Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณณัฏฐพลประจวบนะครับ สั่งกันมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ indoor สอง outdoor หนึ่ง ทดสอบให้ก่อนจัดส่งครับ เบอร์หนึ่งเป็นสีฟ้านะครับ ปึ๊บ อีกรอบนะครับ เมื่อกี้โดนสายไฟนะครับ ปึ๊บ โอเค ผ่านนะครับ เบอร์สองนะครับ สีแดงนะครับ ปึ๊บ ออมถังครับ อ่ะ อีกรอบนะครับ ชดเชยทิศทางนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ผ่านนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบ outdoor ระยะไกลนะครับ สไปเดอร์แมน นะครับ เลขการทดสอบ อี แปดเจ็ดเก้า ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ อี แปดเจ็ดเก้า นะครับ สามขาเล็ก Stronger สองมิลครับ สไปเดอร์แมน ทดสอบครับ รอบนะครับ สุดท้าย สวยงาม โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างกันนะครับ สินค้าทั้งสามตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ